สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆกับบรรยากาศ ในสวนป่าของผมนะครับ อันนี้เป็นต้นยางนาที่ที่พ่อปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปไปเดินดูว่าสภาพพื้นที่เป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเข้าถึงหน้าฝน ทุกคนก็จะคิดถึงเห็ดนะครับ เห็ดที่เกิดในป่าเนาะ สาเหตุที่ที่พ่อปลูกป่าเนี่ยก็ ก็มีมีสาเหตุอยู่นะครับ ก็เรื่องของการใช้ไม้ใช้ไม้เพื่อเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เรื่องของอ่า ทำให้สภาพแวดล้อมมันมันดีนะครับ ก็คือ เกี่ยวกับเห็ดด้วยนะครับ ปลูกไว้กินเห็ด แต่ ที่ปลูกมาสิบกว่าปีเนี่ยนะครับ เห็ดมันไม่ยอมเกิดเพราะอะไรนะครับ ปลูกยางนาไว้สิบกว่าปี แต่เห็ดไม่ยอมเกิด เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปไขข้อข้องใจกันว่าทำไมปลูกยางนาแล้วเห็ดไม่เกิด นะครับ อันนี้คือสภาพพื้นที่นะนะครับเนี่ยนี่คือสภาพพื้นที่พื้นดิน ในสวนยางนา สาเหตุที่ที่เห็ดไม่เกิดนะครับ ผมก็ไปไปหาข้อมูลมานะว่าทำไมเห็ดถึงไม่เกิด คือเห็ดถ้ามันจะจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยสภาพแวดล้อมมันต้อง คือมันต้องเหมาะสมจริงๆนะครับ เราลอง อ่าจินตนาการนะ ถ้าใครเคยไปเก็บเห็ด ที่อยู่ในป่าสมัยเด็กๆเนี่ยผมผมไปเก็บเห็ดประจำนะว่า คือการไปเก็บเห็ดในป่าเนี่ยคือป่า นะครับ ป่าเขาจะจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ แหละแล้วก็สภาพแวดล้อมต้องเหมาะสมคือยังไงนะครับ คือป่าจะไม่ทึบเกินไป คือแสงต้องแสงต้องเข้าเข้าได้นะครับนะมันมันมันเกี่ยวอะไรนะครับ แสงต้องเข้าได้ คือถ้าป่าเราทึบเกินไปเนี่ย เรื่องของความความชื้นนะเรื่องความชื้นเนี่ย ดูความชื้นความชื้นในดินมันเยอะนะครับ พอความชื้นในดินมันเยอะแสง แสงมันเข้าไม่ถึงนะ เรื่องของพวกจุลินทรีย์ต่างๆที่ทำหน้าที่ย่อย ย่อยสลายใบไม้เพื่อทำให้เกิดเชื้อราที่ เชื้อราชนิดดีนะครับ หรือว่าไมคอเรซาเนี่ยนะก็เอาสั้นๆนะครับว่าเป็นเชื้อราชนิดดีที่ทำให้เกิดเห็ดนะ คือถ้า แสงเข้าไม่ถึงนะครับ ความ ชุ่มชื้นมันเยอะเกินไปนะมันไม่ได้เกิดการย่อยสลาย ของพวกใบไม้อะไรต่างๆจากจุลินทรีย์นะครับก็ทำให้ เห็ดไม่เกิดนะดูดูเลยนะนี่คือ มันทึบนะครับทึบ ต้นไม้ปลูก ปลูกค่อนข้างที่ถี่นะครับประมาณ สองเมตรนะครับสองเมตรคูณสองเมตรถึงสองเมตรคูณสองเมตรห้าสิบนะ แล้วแสงแดดมันส่องไม่ถึงทำให้มันไม่สามารถที่จะเกิดเห็ดได้นะครับ มันก็เป็นนี่แหละครับข้อเสียของการปลูก ยางนาถี่เกินไป นะทำให้พวก เห็ดไม่เกิดนะครับมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขในสวน สวนยางนาของของผมนะครับของพ่อตานะ ดูสภาพพื้นที่นะครับ จริงๆแล้วคนที่เขาปลูกยางนาเนี่ยครับที่เขาปลูกเนาะปลูกแป๊บเดียวเขาก็มีมีเห็ดเห็ด ที่เรียกว่าเห็ดละโงกนะเกิดขึ้นมาไอ้พวกนั้นอ่ะคือบางทีเนี่ยเขาเขาปล่อยเชื้อตั้งแต่ตอนตอนเพาะนะครับ เพาะต้นกล้าเอาเชื้อเชื้อไปปล่อยแล้วนำไปปลูกในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยนะแป๊บเดียวนะครับปีสองปี สองสามปีอย่างเงี้ยเห็ดเห็ดละโงกก็เกิดแล้วนะครับ เพราะว่าสภาพแวดล้อมมันเหมาะสมมากนะ คำว่าสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยมันต้องเป็นยังไงนะครับก็คือหนึ่งแหละนะครับเรื่องของความชื้น ความชื้นต้อง ต้องเหมาะสม สภาพอากาศเรื่องอุณหภูมิต้องเหมาะสมนะครับ อะไรต่างๆประมาณนี้ถึงจะ ทำให้เห็ดเกิดได้ฝั่งนี้เหมือนกัน ดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ก็ไม่เกิดครับเพราะว่าฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นแอ่งเวลาฝนตกน้ำขัง พอน้ำขังปุ๊บ ก็ทำให้เชื้อราไม่สามารถที่จะจะเกิดขึ้นมาได้เชื้อรา ที่หรือจุลินทรีย์เนี่ยก็ไม่สามารถย่อยสลายใบไม้เพื่อให้ให้เกิดเห็ดได้นะครับดูสภาพป่า อันนี้เป็นป่าก็มีไม้แดงนะครับไม้ ประดู่ยางนาไม้สักที่ปลูกไว้ร่วมกัน เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมาจัดการเรื่องนี้นะเดี๋ยวต้นไม้บางต้นที่มันถี่เกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาออกนะเพื่อให้ให้สภาพแวดล้อมมันเหมาะสมสำหรับการ เกิดเห็ดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมา ดูสวนป่านะครับของ ของพ่อก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ